สวัสดีครับเพื่อนๆ ลุงอัดเราทำได้นะครับ วันนี้ลุงอัดจะพาเพื่อนๆได้มาชม รูปแบบการเลี้ยง การดูแล การขยายพันธุ์ และหอยหวานน้ำจืด กำลังเป็นที่นิยม ของผู้บริโภคและตลาดผู้เพาะพันธุ์หอย วันนี้เรากำลังอยู่ที่ฟาร์มของลุงอัดเองนะครับ ลุงอัดก็ทำหลายอย่าง มีอะไรที่พอทำได้ก็ทำไปนะครับ นี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในแต่ละวันเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาไข่ให้กับเรา โดยลุงอัดเริ่มต้นจากพ่อแม่พันธุ์ จำนวนหนึ่งร้อยตัวนะครับ ลุงอัดเลี้ยงมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็กำลังขยายอยู่ พ่อแม่พันธุ์ของหอย นี่ครับ เขาจะขึ้นมาไต่ ผนัง และเขาจะวางไข่ ติดกับผนัง ลักษณะไข่ของเขา ก็จะเป็นสีชมพูเป็นแพรนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย ลุงอัดก็จะเก็บไข่เขา ประมาณสิบกว่าแพร แต่บางวันก็ยี่สิบกว่าแพรนะครับ ครับเมื่อเราเก็บไข่หอยแล้วเราก็ จะนำมาอนุบาลไข่ เพื่อหลีกเลี่ยงการไต่ของมดและการที่มดมากิน ตัวอ่อนของหอยเวลาที่เขาเองนั้นออกจากไข่นะครับ ในแต่ละวันลุงอัดก็จะ เก็บไข่หอย แยกเป็นตะกร้าตะกร้านะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาออกจากไข่ เขาก็จะออกเป็นชุดเดียวกัน ตอนนี้ ตะกร้าเริ่มจะไม่พอแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็นส่วนของ ร่องรอยของการที่เขาเองนั้นออกจาก ไข่แล้วนะครับ เขาก็จะ ตกลงไปใน กะละมัง ข้างล่างที่เราเตรียมไว้ให้เขาด้วยการใส่
这次
สาหร่าย
我真的睡着了。
ลุงอัดก็จะ นำ หอยตัวเล็กนะครับ ลูกหอยที่เพิ่งออกจากไข่ มาอนุบาลไว้ ที่นี่นะครับ ด้วยการใส่สาหร่ายให้กับเขา ให้หนาแน่นสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่าให้หนาแน่นจนเกินไป สาหร่ายควรจะได้รับแสงแดด ในแต่ละวันไม่งั้นเขาก็จะ เน่าเสียได้นะครับ นี่คือลูกหอยตัวเล็ก ที่เขาเองนั้น มาเกาะ กิ่งสาหร่ายต้นสาหร่าย กินเป็นอาหารและยึดเกาะในการที่จะอยู่อาศัย ลุงอัดก็จะอนุบาลเขา ประมาณ สิบวัน ถึง สิบสี่วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณหัวไม้ขีด หรือเล็กกว่านิดหน่อย ก็สามารถในการที่จะย้ายเขาไปลงบ่อ อนุบาลต่อไปได้ นี่เป็นบ่ออนุบาลของลูกหอย หลังจากที่เขาเองนั้น โตขึ้นมาได้ระยะหนึ่ง ลุงอัดก็จะพาเขามาปล่อยรวมกัน ในอ่างใหญ่ขึ้นมา ส่วนน้ำที่เราเองนั้นใส่ให้กับลูกหอย ตอนที่เขายังเล็กอยู่ ก็ประมาณ สิบ เซน และที่สำคัญก็คือ เราต้องใส่สาหร่ายให้เขา ไม่ขาดนะครับ เพราะว่าเขาโตขึ้นมา เขาก็จะกินเยอะขึ้นนะครับ นอกจากสาหร่ายแล้ว ลุงอัดก็ยัง เลี้ยงเขาด้วยอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติม นะครับ ลุงอัดเลี้ยง สุนัขอยู่ที่บ้าน ลุงอัดก็จะให้อาหารสุนัขกับพวกหอยเหล่านี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถในการที่จะหาอาหารปลาดุกหรืออาหารกบ นำมา บด และผสมกับรำ ให้เขากิน ก็ได้นะครับ ถัดมาเมื่อเขาเองนั้น โตขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง ประมาณ นิ้วก้อยนะครับ เสร็จแล้ว เราจะมาดู ขนาดต่อไปของเขานะครับ ครับนี่ก็เป็นขนาดที่เขาเองนั้นโตขึ้นมา ประมาณ เหรียญห้าเหรียญสิบ ซึ่งถ้าเขาเองนั้นโตขึ้นมา ขนาดเหรียญสิบ แล้วเนี่ยก็เตรียมตัวในการที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า มีไข่หอยบางส่วน ที่ติดอยู่ที่ผนัง เพราะว่า ถึงวัยที่เขาเองนั้น พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว ลุงอัดก็จะคัด เรื่อยๆวันนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำให้กับเขา นะครับ ในบ่อนี้ ขนาดประมาณ เหรียญห้า ขึ้นไปจนถึงเหรียญสิบขึ้นไป วันนี้ลุงอัดนับได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัว หลังจากที่บางส่วน ลุงอัด ได้คัดบางไซส์ที่เขาโตเป็นพิเศษ ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วยการย้ายบ่อเขานะครับ นี่ครับนี่บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ รุ่นของหอยที่ลุงอัดคัดได้เรื่อยๆนะครับลุงอัดไม่ได้คัดเขา ครั้งเดียวพร้อมกันเพราะว่าลุงอัดเข้ามาดูเขาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเจอไซส์ใหญ่ขึ้นมาเราก็จะจะจับเขาแยกออกมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า บางตัวเนี่ย เราก็จะโตกว่าตัวอื่นเป็นพิเศษ ลุงอัดก็จะ คัดแยกเขาอยู่เรื่อยๆ หญ้าต่างๆที่ลุงอัดใส่ให้เขากิน ก็นอกจากสาหร่ายที่ใช้เลี้ยง ได้ทุกรุ่นแล้วนะครับก็ยังมี ต้นเลิ้นก้านแดงก้านเขียวนะครับ เพื่อนๆมีต้นไม้อะไรหรือมีใบอะไรที่ให้เขากินได้ก็ใส่ให้เขากินได้อยู่เรื่อยๆนะครับ หลายๆคนก็ใช้ใบมันสำปะหลัง ใช้ ใบต้น ชายา หรือคะน้าเม็กซิกัน หรือผักทั่วไปก็ใส่ให้เขากินได้นะครับนี่ครับสาหร่ายอะไรก็ได้นะครับเขากินได้หมด เป้าหมายของการเลี้ยง ของลุงอัดก็คือการผลิต เนื้อ จำหน่าย ในท้องตลาดนะครับ นั่นก็คือเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็กำลังขุน ถ้าเราเองนั้นต้องการที่จะเลี้ยงเพื่อ จะจำหน่าย ก็ต้องเลี้ยงเขาไม่ต่ำกว่า ห้า เดือนนะครับ หรือถ้าเป็นเกรด A ที่ใหญ่ขึ้นมาก็ต้อง หก เดือนขึ้นไป ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราใช้เลี้ยงเขาด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และลุงอาจจะมาอัปเดต ในการเลี้ยงหอยหวานน้ำจืดสายพันธุ์ใต้ ให้เพื่อนๆได้ชมในโอกาสต่อไปด้วย สามารถติดต่อ เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ ความเข้าใจสอบถามปัญหาต่างๆได้ในการเลี้ยงนะครับ